โอ้นานไปไหมห้าเดือนเนี่ยเราจะได้กลับวันไหนกลับวันนี้นะ
โอ้โหเกี่ยวกับนี้ครับ
วันนี้ไปดูฝ่ายบริการกันดีกว่าครับว่าหนึ่งวันทีมงานช่างของเราไปทำอะไรกันบ้าง
พร้อมแล้วครับลูกพี่
พร้อมครับ
วันนี้มีรายการตรวจเช็คอะไรบ้างครับช่าง
มีถ่ายน้ำมันเกียร์ออโต้ครับพี่แล้วก็ติดยางขอบกระจกแล้วก็ถ่ายน้ำมันเครื่องครับถ่ายน้ำยาหม้อน้ำ
หลายรายการเลยเนาะงั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มลุยกันเลย
ครับผม โอเคครับพี่
นี่ก่อนเราจะใส่น้ำมันเครื่องใหม่ไปเราต้องถ่ายอันเก่าออกใช่ไหมครับ
ครับเปลี่ยนใส่กล่องทุกครั้งด้วยครับ
เป็นสภาพกองน้ำมันเครื่องนะครับสภาพน้ำมันเครื่องดำมากเลยก็ถึงกำหนดเช็คระยะก็ต้องเปลี่ยนถ่ายเนาะช่างเนาะ
น้ำมันเครื่องครับอย่างดีครับ
อย่าให้มีครั้งที่สองนะอย่าให้มีครั้งที่
ขอโทษ
เกียร์ครับสภาพน้ำมันเกียร์นะครับ
เกียร์ครับสภาพ
ตันนะครับเดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนเลยนะครับ
ที่ตันเนื่องจากน้ำมัน
สกปรกครับ
สกปรกใช่ไหม
ถ่ายไปดีครับผม
ถึงเราถ่ายเนาะ
ครับ
ของใหม่
ครับ
รถคันนี้ก็น่าจะสี่ปีแล้วนะใช่ไหมประมาณสี่ปีใช่ไหมครับ
ใช่ครับพี่
น้ำมันเกียร์อย่างดีครับ
อย่าให้มีครั้งที่สามเด็ดขาดอ๋อได้ได้
เปลี่ยนจากน้ำมันจะเป็นจระบีใช่ไหมเนี่ยใช่ครับล้างกรองลูกค้าด้วยครับที่ต้องล้างกรองบ่อยๆนะครับก็คือเราล้างน้ำมันมาล้างล้างใช่ครับล้างตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่น้ำมันเครื่องนะครับเข้าไปนะครับประมาณนี้ประมาณนี้นะครับโอเคน้ำมันก็จะมีหน้าที่ในส่วนของการ
เครื่องเติมไปไม่ต้องเยอะมากครับสักหนึ่งข้อนิ้วไม่ได้ครับ
สภาพกองเดิมนะครับ อันนี้ของใหม่เดี๋ยวเราเปลี่ยนให้ลูกค้านะครับ บริการดุจญาติมิตรแต่คิดตังค์
เหมือนเดิม
เหมือนเดิม
โซล่าเราก็เปลี่ยนนะครับ
ต้องต้องยัดน้ำมันทุกครั้งนะครับอันนี้คือเป็นการไล่ระบบน้ำมันนะครับไล่น้ำมันออกหรือไล่อากาศออกไล่อากาศครับ
ถ่ายมาถ่ายน้ำมันเปล่าน้ำยารอเย็นอย่างดี
ถ้ามีครั้งที่สามล่ะครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
ถ้าเป็นอย่างนี้ใช้ได้ครับติดแน่นอนโชะเดียว
นะครับสรุปงานวันนี้เราทำอะไรกับรถคันนี้ไปบ้างครับ
อันนี้เราก็จะมีเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นนะครับแล้วก็เปลี่ยนหม้อกรองอากาศกรองโซล่ากรองน้ำมันเครื่องครับผมแล้วก็น้ำมันเกียร์ครับแล้วก็ตรวจเช็ครถครับ
โอเค
ครับผม
เดี๋ยวช่างครับจ็อบที่สองทำอะไรครับ
อันนี้เราจะมาเช็คห้าเดือนครับจ็อบที่สองเช็ครถครับผม
เช็คห้าเดือนนาน โอ้นานไปไหมห้าเดือนเนี่ยเราจะได้กลับวันไหนกลับวันนี้นะ
โอ้โหเกี่ยวกับนี้ครับเช็คแป๊บเดียว
เช็ควันนี้วันเดียว
ครับผม
เดี๋ยวเสร็จจากนี้แล้วกินข้าวก่อนไหม กินข้าวก่อนเนาะ
ไปครับพี่ ครับพี่เสร็จแล้วครับไปกินข้าว
เนาะเดี๋ยวกินกินข้าวเสร็จแล้วเดี๋ยวเราค่อยไป ลูกค้ารายที่สาม
เขากะลาครับ
ของวันนี้เขากะลา
ครับผม
โอเคงั้นเดี๋ยวเจอกันครับ
ไปกันเลยครับ ไปครับ เดี๋ยวก็ไปดูชั่วโมงรถกันครับใช้ไปกี่ชั่วโมง
เรียบร้อยแล้วครับวันนี้สามจ็อบเนาะนะครับผมก็เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าว่าจะพาไปดูคอนเทนต์ตรงไหนกันนะครับฝากกดติดตามกันด้วยนะครับผม
ครับวันนี้สุดยอด ครับผม